ทำไม่ถูก ตั้งหารหาหอรมอข้อนี้หกสิบกับเก้าสิบ
เย่เอามาห่อบ่ไง
จบ
สามสิบสามสิบมาจากไหน
ก็จบ
ไม่ได้ไม่ได้สามสิบไม่ได้ต้องเป็นจำนวนเฉพาะลบ
โอ้ กินก็บ่แห้งเนาะทุเรียนสดบ่
ลบออก
คนบ่มักเนาะ
ลบออก
มันเป็นไหมหยังมันน่าสิไปเก็บ
อะไรต่อ อะไรต่อ
ทุเรียนมันถือปีนี้
สิบไม่ได้สิบไม่ใช่จำนวนเฉพาะห้า ห้าได้ไหม
ก่อนคิดด้วย
แล้วไม่เอาตัว iPad วางลงกับพื้น
บ่เป็นหยังมื้องานเสาร์อาทิตย์คนสิหลาย
ทำไมไม่เอาห้าวะ
พวกอยู่ยังขายแจกแห้งเขาก็สิมา
เอาสองก็สอง
มันถือเนาะ
อืมขนาดแพงเขายังพากันมา
มันยังมาหลายมันเข้าแป๊บเดียว
เหลือสี่เหลืออะไรเหลือหกต่อไปหารด้วยอะไร
อืม แต่จานโลละบ่ฮอด
หารด้วยสองเหลืออะไร
โลละร้อยกว่าบาท
เหลือสองกับเหลือสาม
คนขายเต็มเลย
เอาเอาเรามอตรงไหนคูณกัน
วันนี้ของเมืองจันทน์น้ำท่วมอยู่
เป็นเท่าไหร่ อะไรตรงนี้โจทย์ถามว่าอะไรอะไรคำถามโจทย์
อันไหนไฮไลท์
โจทย์ถามอะไรเนี่ย นี่สี่เหลี่ยมรูปจัตุรัสขนาดเท่ากันเนี่ยเห็นไหม ขนาดใหญ่ที่สุดโดยไม่เหลือเศษไฮไลท์ตรงนี้ คำว่าจัตุรัส
อันไหนอันอันไหนไฮไลท์ ไม่ไอไอ
โอ้ย อันนี้คือไฮไลท์ เออคำว่าจัตุรัสเนี่ย
บ่เอาบ่
นี่ไฮไลท์มาให้มันเป็นสีเหลือง
ฮะ
จะได้รู้ว่าโจทย์ถามอะไร อ่ะเราได้แล้ว
ก็เห็นแม่ซื้อปักแห้งมากคือบ่
เราได้แล้วจัตุรัสคือด้านละสามสิบ
ตำกลม
เบอร์สิตั้ม
เข้าใจไหม
บ่ได้ตั้มลง
ด้านละสามสิบหน่วยเมตร
เซนติเมตร
กุ้งฝอยก็มี
อ่าวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหกสิบคูณเก้าสิบ
เอาไปอยู่ในตู้กับข้าวในกล่อง
วาดรูป
กันในอันนั้น
มึงก็เอาสินน้อยๆที่ละลบ
ก็ซื้อมาไว้ เฮ็ดยำมะม่วงนิดหน่อย
เวลากด back เนี่ยกด back ได้เห็นไหมกดกลับอ่ะ เออ
กุ้งฝอยเขาถูกมาก
เครื่องมือวาดอันนี้คือเครื่องมือวาดที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเออ
บ่เคยถึงหยัง
วาด
บ่ใส่หมู
ด้านไหนหกสิบด้านไหนเก้าสิบใส่เลขลงไปเปลี่ยนเป็นดินสอเปลี่ยนเป็นปากกาฝั่งนี้
ขอเอาหลาย เพื่อ เพื่อ
อันไหนอันนี้
มันสิเพื่อเนี่ย
อันแรก เปลี่ยนสีด้วยหกสิบกับเก้าสิบเปลี่ยนสี
เป็น
สีไหนก็ได้เห็นเป็นสีแดง จะได้บ่งง
เพื่อ แต่เขาสิบบาทอ้ายเขากองเก้าบาท
ยังไม่ถึง
อีอิ่มสิกินอะไร
ไหนล่ะไหนหกสิบกับเก้าสิบอยู่ไหน
หือมีน้ำมันเหลือบ่
วะเขียนเลขหกสิบก่อนหกสิบอยู่ฝั่งไหนหกสิบคือกว้างหรือยาว
ก็ตัวหนูเล็กอ่ะ
หกสิบคือกว้าง
เออนั่นหมูปิ้งไปซื้อมา
เก้าสิบอยู่ตรงไหน
ไม่เอาไม่เอาไก่ไม่ชอบไก่
ผิดสีเขียวผิด
หมูปิ้งอันนั้นไก่
สีเขียวผิดลบ
ไก่ใหม่นึง
โอ้
สีเขียวผิด พออย่าเพิ่งเขียนสีเขียวลบลบสีเขียวกดแบ็คอ่ะ ด้านกว้างยาวเท่าไหร่
หกสิบ
ตอบดู ด้านกว้างยาวเท่าไหร่
หกสิบ
หกสิบ
ของอีเมียมันออกหวานโป่ง
จากนี่ถึงนี่ยาวหกสิบใช่ไหมตรงนี้คือศูนย์ฉะนั้นตรงนี้คือหกสิบใช่ไหมตรงกลางคือ
มันบ่รสจัด
สามสิบ
อ่ะได้สามสิบแล้วด้านยาวเขียนยาวเท่าไหร่ด้านยาว
มันมันนี่ถ้าสิคนถ้าสิมักเผ็ดก็บอกว่าเอาเผ็ดอีก
ด้านยาวนี่โจทย์บอกเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เขาก็บอกว่าเอาเผ็ดแล้วก็ถามว่าเอาเผ็ดบอก
ยาวตอบ
เก้าสิบ
เขาก็ให้มา
เก้าสิบตรงนี้คือศูนย์ตรงนี้คือ
ย่ำ
เก้าสิบ
ถึงบอกหน้าเขาก็ปาดให้กิน
เราต้องการได้เท่าไหร่จัตุรัส
สามสิบ
สามสิบคูณเท่าไหร่ จัตุรัสด้านคูณด้านสามสิบคูณอะไร
สี่
ผิด จัตุรัสเห็นไหมเนี่ยด้านคูณด้านคือสามสิบคูณสามสิบ ฉะนั้นตรงนี้สามสิบแล้วตรงนี้ต้องเท่าไหร่ ด้านคูณด้านเท่าไหร่จัตุรัสแต่ละด้านเท่ากันเท่าไหร่
เก้าสิบ
เก้าสิบได้ไงด้านนี้ต้องยาวเท่าไหร่มันเก้าสิบอยู่แล้วเห็นไหม ด้านนี้ก็ต้องยาวสามสิบไงจัตุรัสวาดรูปจัตุรัสขึ้นมาด้านคูณด้าน ไม่เข้าใจว่าจัตุรัสเหรอ จัตุรัสมา จัตุรัสบ่ายอย่างนี้มันวงกลม จัตุรัสนี่สี่ด้านมันเท่ากัน
จัตุรัสมันก็สี่เหลี่ยมติเนาะ ก็สี่เหลี่ยมติจัตุรัส
เห็นไหม สี่ด้านมันเท่ากันแบบนี้ โจทย์เราคำนวณมันได้แล้วว่ายาวด้านละสามสิบกว้างสามสิบฉะนั้นยาวเท่าไหร่
หกสิบ
ยาวหกสิบได้ไง
เอ้ย
สามสิบ
มันเท่ากันหุบปากไปทางโน้น ทางโน้นหุบปากกว้างสามสิบยาวเท่าไหร่
สามสิบ
ฉะนั้นมันเท่ากันอยู่แล้วเพราะจัตุรัสคือแต่ละด้านมันเท่ากันสี่ด้านมันเท่ากันหมดด้านละสามสิบฉะนั้นเรารู้แล้วตรงนี้เท่าไหร่สามสิบเขียนดิสามสิบ เขียนตรงนี้ลงไป สามสิบคือจากไหนถึงไหนจากตรงนี้ถึงตรงนี้ใช่ไหม ฉะนั้นจากตรงนี้ถึงตรงนี้ให้เป็นจัตุรัสต้องยาวเท่าไหร่
สามสิบ
เออขีดสามสิบจุดตรงนี้ ลากเส้นขึ้นไปให้มันตรง แล้วช่องต่อไปต้องยาวเพิ่มเท่าไหร่ให้เป็นจัตุรัส
สามสิบ
สามสิบเออ อ่ะถ้าตรงนี้สามสิบใช่ไหม ตรงนี้คือเท่าไหร่
สามสิบ
ผิด อ่ะตรงนี้ศูนย์ตรงนี้เท่าไหร่
สามสิบ
ตรงนี้คือ
หกสิบ
เออตรงนี้คือ
เก้าสิบ
นั่น ครบหรือยังได้กี่ช่อง
หก
ตอบได้หรือยัง ตอบอะไร
เนี่ย
เออ ลบตรงนี้ออกมันบังข้อนู้น
เฮ้ยเดี๋ยวรอก่อน
โอ้ย